กินตำเด้อพี่น้อง กินนำอันสาวงาม
กินมาหนึ่ง
ไผตำนี่
เค็มแต่ก็แซ่บ แน่
เข้าไปกินได้ไหมนะ
กินว่า
ให้มันได้ 5 นาทีก่อน
เด้อ กินตำ
กินตำเด้
เอาเลย เอาอันมาเมื่อกี้นี่นางนิดไปไสสนิท บ่แม่นนางนิดสนอก นางหมี นางหมีไปไสสนะ หมีนอน บ่แม่น มาหว่างหนึ่ง เฮ้อ ทำให้ก็บ่มีในเฮือนหั้นนะ บอกว่านั่น นางหมีไปไสจ้ะ
นอน
เผ็ดบ่
มันอยู่ห้อง
ซื้อตำอันนี้นะไผ
ตำเอง
ตำเองแซ่บเอง
เฮาก็จะกิน
มาอยู่พี้ ตำนี่ เห็นบ่
เห็น
ลูกไอ้ถาดเฮ็ดจนนอนบ่ได้ เป่านี่แหละ
คือกัน แม่
โอ้ ซูเปอร์แมนไปบอกใคร
น้องคือกันจ้ะ
เท่าไหร่นะ
จังไว้ให้ได้จักตอนนั้น
อย่าตีง อย่าตีง
เฮ้ย จักหน่อยป้าลืม ป้าแฮงคนหมอมักลืม มันยังถ่ายวิดีโอนะ
เค็มจัด
แซ่บแล้ว
พอดีเรามากินข้าวน้ำปลาเพิ่ม
จางเนาะ
บ่เผ็ดเนาะ
บ่จางอีหลีเลยแล้ว
มันแบบมันจาง
เห็นรถเก๋งไผขับ
อีพ่อ อีพ่อ
บ่ได้แม่น
ไอ้ดวน
แม่นบ่
ไอ้ดวนไทยก่อน
เห็นผู้เดียวเลยอยู่หน้าปั๊มหั่นแหละ บ่เป็นหยังใส่น้ำมัน
แม่นติ
ว่า เผ็ดตลอด
อื้อหือ
จงไว้โดยจากตอน
มือกล่องตรงไว้เลยจ้ะ
ผักเผ็ดผักเผ็ด เอาลงมาใกล้ๆดู
ที่ไรอย่างไร
แมนโอ้ย
ไปบุญหมด
ไปปะไปหลับ
นั่งอันนั้นคือบ่กินสลัดดา
ไปปะ
จับกล่องให้หัวหน้า
แล้วก็หัวน่ะ
ให้
ใกล้จะได้แล้ว
ได้พวกเราโอ้ย
ให้จะมาไปละ
อ๋อตอนนี้มันเค็มขนาด
ไปยังไว้หน่อย เนื้อมันแค่เนื้อ
ตอนเดียวตอนเดียว
มีคนโทรมา
ไปโทรกยานะ
กองมันดี
อะไรล่ะ
กองมันนี่
เก้าบ่ เนี่ยเงินป้าบ่พอ
หับบ่
ว่าว่าย่านลืมไปเลย ป้าว่าไปหาพัน
ซื้อไปกินนะมั้ย
แซ่บค่ะ
เค็ม
อืดอยู่
กินกุ้ง กินกุ้ง
<laughs>